เจ๊แต๋วสวัสดีค่ะ เชิญข้างในก่อนค่ะ
เสียงดังอะไรกันอาไหว นี่พวกเราไม่ไปโรงเรียนกันเหรอเนี่ยฮะ นี่มันไม่ใช่วางจูกนะ พวกเลยยังมาทำรอยหน้ารอยตา พวกกระเทยหัวโปกกะโหลกไฟ
เสียงดังอะไรคะเจ๊ เสียงหนูก็ปกติ
มึงอะตัวลีเลยอีกระต่าย
ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ชื่อกระต่าย
กูไม่ได้ว่ามึงชื่อกระต่าย กูว่าหน้ามึงอะเหมือนกระต่าย
ขอบคุณค่ะ
กระต่ายคุงมะพร้าวอะ
โห อีแก่
อยากจะเตะเหลือเกินกลัวฟังฉอตีงมาก
เอาล่ะเอาล่ะพวกเรา เจ๊อะเขาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะ เดี๋ยวเราก็ไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์นี้หรอก เจ๊ขาหนูขอโทษด้วยนะคะ ที่เพื่อนหนูเป็นอย่างนี้
เพื่อนมึงไม่เป็นไรหรอก ตัวมึงเองมีปัญหาอะไร คอมึงมีปัญหาหรือเปล่า
โอ้ no ค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ไม่อยากจะให้กูเอาพาไปเข้าเฝือกก็ได้นะ มีอะไรไหม
อุ้ยไม่ต้องหรอกค่ะ หนูอะเป็นตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ไปไปอาโคย
ฮะชื่ออะไรนะ
ชื่ออาโคย
อยากกินโคย
กินโคยกูไหม เชี่ย
เจ๊
ไป